สวัสดีครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะครับ ASUS หรือ ASUS นะตัวนี้เป็นโมเดล เค ห้า ห้า หนึ่ง แอล นะครับ เค ห้า ห้า หนึ่ง แอล ตัวนี้อาการก็คือ เปิดไม่ติดเลยนะครับ เครื่องสเปคก็โอเคอยู่นะครับ ก็คือพอใช้ได้ละในยุคนี้ นะโอ้ เป็น Core ไอ ห้า นะครับ Intel Inside จอ สิบห้าจุด หก นิ้วหรือประมาณเนี้ยนะครับ จอ สิบห้า นิ้วแล้วกันนะอ่าแล้วกดเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ อ่าส่วนแบตก็ชาร์จเสียบเนี่ยไม่มีอะไรตอบสนองนะครับ อ่าแต่ว่า ใช้สายอะแดปเตอร์นี่ได้นะครับเสียบอะแดปเตอร์นี่ได้ เสียบอะแดปเตอร์ปุ๊บติดเลยนะครับ ยังไม่ได้กดปุ่มเปิดเลยนะครับเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปเครื่องก็จะทำงานขึ้นมาคือติดอะนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูว่ามันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะ แบตเตอรี่น่าจะเสียนะครับ ไม่น่าช้านะน่าจะบูตไวกว่านี้เดี๋ยวเรื่องซอฟต์แวร์อะไรก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะครับให้มันโอเคก่อน อ่ามีเด็กน้อยสองคนเมาส์ก็ใช้งานได้อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่เข้าไปเล่นอะไรในเครื่องนะครับเราก็ดูแค่นี้แหละ ส่วน อืม อ่านะ ทัชแพดได้ไหม ได้อยู่มั้ง อ่า ฮาร์ดดิสก์ก็น่าประมาณ สี่ร้อยกว่า ห้าร้อย จิกประมาณนี้นะครับเขาแบ่ง partition ไว้นะอ่าตัวได้ดีอ่าตัวได้ C เนี่ยหนึ่งร้อยจิกะไบต์ได้ D เนี่ยสามร้อยหกสิบก็รวมกันก็สี่ร้อยกว่าน่าจะห้าร้อยจิกอะนะครับ ตัวนี้นะ คือฮาร์ดดิสก์เนี่ยคอมพิวเตอร์มันจะเห็นไม่หมดอะนะครับ อืมคือใช้งานได้เนาะเปิดติดอะไรได้แต่ว่าถ้าดึงดึงอะแดปเตอร์ออกเงี้ยนะครับดับเลยนะเนี่ยดับปุ๊บเลยแล้วก็ไฟแสดงสถานะการชาร์จเนี่ยตรงนี้นะครับไฟแสดงสถานะการชาร์จด้านนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่นะแล้วเครื่องเนี่ยน่าจะหล่นนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีไฟโชว์ นะการทำงานของฮาร์ดดิสก์ ไฟกับไฟจะกระพริบปิ๊บปิ๊บอันนี้คือฮาร์ดดิสก์ทำงานนะครับ อันนี้ไฟชาร์จ อันนี้ power on นะ ก็คือเปิดติดนะตัวนี้คืออาการเสียมันเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง อ่าตัวนี้คือสั่งจาก eBay นะครับ ที่สั่งจาก eBay เพราะว่าดูแล้วราคามันไม่แพงนะครับ เสร็จแล้วก็มันการันตีว่าใช้กับรุ่นนี้ได้นะครับ ใช้กับรุ่นนี้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูเบอร์ของเบอร์ของแบตเตอรี่นะครับ ขั้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะ แบตเตอรี่ตัวใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ ของโน้ตบุ๊ก ASUS นะ ASUS ขั้วจะเป็นสายแพรยาวๆอย่างนี้นะครับ รุ่นอันนี้ สี่สิบแปด วัตต์นะฮะ บี สาม หนึ่ง เอ็น หนึ่ง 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 สาม สาม หก อันนี้เป็น รุ่นของของแบตเตอรี่นะครับขอ shutdown นะเที่ยวนี้เมื่อกี้ดึงออกดับเลย สำหรับการถอดถอดแบตเตอรี่นะครับของ ASUS เนี่ยมันจะไว้ข้างในนะครับ มันไม่เหมือนกับของ Acer นะบางรุ่นนะครับตัวนี้จะอยู่ข้างในเลยโน้ตบุ๊กบางยี่ห้อแบตเตอรี่สามารถแกะด้านนอกได้เลย แต่ตัวนี้จะต้องถอดออกมานะครับถ้าเรามองด้านนอกเนี่ยจะไม่เห็นแบตเตอรี่นะอันนี้มันผ่านการซ่อม อันนี้เป็นป้ายของร้านร้านดังนะครับ ผมขูดออกน็อตก็ไม่ครบนะครับ มันหล่นนะ body มันคงแตกนะฮะที่ใส่น็อตดีๆก่อน ใส่ถุงซิปไว้ก็ได้นะครับเวลาถอดนะถ้าใส่ถุงซิปถุงซิปไว้มันไม่มีโอกาสหนีไปไหนนะ ถ้าวางไว้เฉยหรือวางไว้ตามแม่เหล็กเนี่ยมันมีโอกาสกระเด็นหาย บางคนก็ชอบเอาวางไว้กับแม่เหล็กนะครับ อันนี้น่าจะหักคานะครับถ้าหักคาเนี่ยเราก็อย่าไปฝืนถอดก็ดูว่ามันพอที่จะถอดได้ไหมอ่าก็คือว่าไอ้ตัวที่มันขันแล้วไม่ออกเนี่ย พอดีมันเสียศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ดูนะว่าถ้าเราไม่แกะมันอ่ะมันจะออกได้ไหม เพราะบางคนก็ไปฝืนถอดซะจนเคสมันเสียนะครับ เดี๋ยวใส่ในถุงไว้ ไม่งั้นมัน <laughs> มีขาวิ่งหนีได้ <laughs> แกะได้ไหมเนี่ย ต้องได้สิ มันปิหมดแล้ว ผมไม่มีเล็บนะครับ เล็บเราไม่มี หาอะไรเครื่องมืออยู่ไหนอะตัวแกะเราไม่ได้เตรียมมาด้วย ไม่ได้เตรียมตัวแกะมานะ เอานี้แล้วกัน คลิปหนีบอันนี้ก็ได้นะครับ ปากหนีบที่หนีบ อันนี้เอาเครื่องมือใกล้ตัวนะ ไม่ได้เตรียมตัวแกะไว้ อืม อืมค่อยๆแงะ ออกมาก็จะเห็นนะครับ เห็นแบตเตอรี่ เนี่ยตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะครับก็จะมีน็อตยึด แล้วก็ถอดน็อต ใส่ถุงเหมือนเดิม อย่าลืมดูไซส์มันด้วยนะครับ ดูไซส์รู้สึกจะมีอยู่สามไซส์น็อตของ ASUS นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสั้นนะ ตรงฮาร์ดดิสก์ก็จะมีตรงแบตเตอรี่จะมีน็อตยึดอยู่สองตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอาปากคีบปากหนีบที่ที่หนีบที่หนีบที่คีบนี่นะครับ สอดงัดขึ้นมานะมันก็หลุดแล้วนะ อันนี้นะครับคือแบตเตอรี่ของ ASUS อ่าตัวนี้สี่สิบอ่าห้าสิบวัตต์นะครับโวลต์ของแบตเตอรี่สิบเอ็ดโวลต์เลขสวยเลยตองหนึ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งโวลต์ห้าสิบวัตต์ห้าสิบวัตต์ฮาวนะครับอ่า ซี สาม หนึ่ง ขีด เอส ห้าห้าหนึ่ง นะครับอันนี้คือรุ่นนะครับซึ่ง ตอนที่สั่งนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เขาระบุว่าใช้กับอันนี้ได้เลยนะ ใช้ตัวนี้ได้ผมก็เลยตัดสินใจซื้อก็เพราะว่าขั้วเนี่ยเข้ากันได้เลยพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับของตัว ASUS บางทีเรามองเนี่ยเอ๊ะแบตเตอรี่มันอยู่ไหน อ่ะเห็นไหม ความลงอย่างนี้ อันนี้มันจะมีเดือยตรงนี้นะครับมันจะมีร่องนะแล้วก็เสียบเข้าไป วางลงแล้วก็อันนี้ก็จัดจะใส่ให้ตรงแล้วก็กดลงง่ายๆนะครับจะให้ตรงนะครับเบาๆนะครับเวลากดก็ใช้น้ำหนักมือเบาๆน็อตมันจะเป็นไซส์ตัวเล็กนะครับถ้าเรามองเราดูเราก็จะเห็น ยึดตัวเดียวหรือสองตัวจริงๆตัวเดียวน่าจะอยู่นะครับสองตัว แค่ตึงมือนะครับ แค่ตึงมืออันนี้เป็นลำโพง เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับอันนี้เสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้ว เนี่ยน็อตมันหล่นอยู่ข้างในนะครับ มันแตกแล้วมันหล่นอยู่ด้านใน เสียงดังคอกแคกคอกแคก เปิดหน้าจอขึ้นมา กดเปิดปุ๊บ ทำไมเงียบเลย เสียงแก๊กๆเลย เสียงอะไรแก๊กๆ ทำไมเงียบอ่ะ แบตหมดอีกแล้วเหรอถ้าแบตหมดต้องมีเหตุแน่เลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เสียบปุ๊บ ไฟชาร์จ เครื่องติด เสียบแบตเสียบอ่าอะแดปเตอร์ปุ๊บอ่า เครื่องติดเลยนะครับอันนี้ไฟแบตเตอรี่ก็ โชว์นะครับ สีส้มๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่นะวงจรชาร์จอาจจะมีปัญหานะครับ ถ้าวงจรชาร์จมีปัญหานี่ก็เราจะต้องซ่อมเมนบอร์ดมันอะ ไม่ค้าง Your พี ซี run into a problem and need to restart view start อะไรอีก ไม่ขึ้นอย่างนี้ ไวรัสกินนะ For more information about this issue and possible fix visit โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ กดปิดก่อน กดแช่ค้าง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มือรูป <laughs> นวดนั่น นวดโน้ตบุ๊กสักหน่อยนะ กดใหม่ เปิดใหม่ดูชี้ อ่า repairing automatic repair เครื่องมีปัญหาแน่เลยนะครับ อ่า เที่ยวนี้ติดบูตเข้ามาได้ มีปัญหาอะไร เปลี่ยนแบตให้แล้วนะ ไม่โชว์การชาร์จ เมนบอร์ดเสียแน่เลย เอาชาร์จแล้ว ขั้วแบตมีปัญหา ตะกี้ไม่ชาร์จ ตอนนี้ชาร์จแล้วครับ แสดงสถานะแบตเตอรี่เต็ม อ่ะ ดึงออกดูดิ ดึงสายอะแดปเตอร์ออก บึ้ง อันนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนแรกมันดึงออกมันดับเลย ขั้วมันไม่แน่นนะ ต้องเอานิ้วกรีดรีดเข้าไป เอ่อ เราเนี่ยก็ไม่รอบคอบเนาะ อ่ะดูดิว่าแบตเตอรี่มันใช้ได้นานไหมครับ อ่ะเดี๋ยวให้มันหยุดก่อน ดูว่ามันชาร์จเต็ม ถ้ามันโชว์นะครับ ถ้ามันโชว์ว่ามันเต็มเนี่ย เราก็เดี๋ยวดึงออก <laughs> สี่ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวดูวันที่เวลาดูดิว่ามีปัญหาป่ะ ปีหกสองไม่ใช่ละ อ่า แบตเตอรี่ backup หมดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูว่าแบตเตอรี่ backup มันหมดหรือเปล่านะครับ ที่มันรวนๆเนี่ยบางทีเป็นที่แบตเตอรี่ backup เดี๋ยวต้องไปตั้งค่านะ ตั้งค่าใน BIOS ปีนี้ปีหกหกแล้วนะจ๊ะ คุณคอมพิวเตอร์ อืม นี่นะครับ ขณะนี้ปีสองห้าหกหกแล้วนะจ๊ะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา เอาเลย <laughs> กรกฎาคมวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยหวยเพิ่งออกไป วันนี้วันที่ อ๋อเมื่อวานนี้เลือกตั้งโอ้ไม่ใช่โหวตนายกครั้งที่สองวันที่ยี่สิบอ่า มันต้องมีปัญหาแน่เลยจริงไหมหนูยังไม่หนูน้อย ดูหน้าตา รูปใครไม่รู้อืมไม่เอาแล้วกันอันนี้ถอดอ่าอันนี้เสียบอะแดปเตอร์อยู่นะนี่นะครับเมื่อกี้ตอนประกอบแล้วขั้วไม่แน่นนะถึงว่ามันเปิดแล้วไม่ติดดู Wi-Fi รับได้ไหมเนี่ย อ๋อโอเคโชว์ขึ้นมาอยู่แต่ว่าไม่ต่อแล้วกันนะครับอ่า restart ดูซิ restart แล้วถอดแบตเตอรี่ออกนะครับไอ้ถอด <laughs> ถอดสายอะแดปเตอร์ออกนะปื๊ดถอดออกแล้วยังติดอยู่นะครับนึกว่าสั่งอ่าอะไรมาผิดสั่งแบตเตอรี่มาแล้วแบตเตอรี่ไม่เสียใจหายหมดเลยดูว่าเมื่อเราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเช็ดหน้าจอซะหน่อยถ้าเปลี่ยนเองได้ก็เปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่เราก็ซื้อเดี๋ยวนี้มันง่ายนะสะดวกเลย ไม่ต้องเดินทางก็ได้นะหรือถ้าเพื่อนๆชอบเดินทางก็เอาที่สบายใจเอาที่ชอบเลยความสุขของคนไม่เหมือนกันนะอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละการเดินทางไปซื้อของมันก็มันก็ได้เที่ยวไปในตัวนะครับเดี๋ยวถ้าเราคิดว่ามันรถติดก็มันก็จะทุกข์ <laughs> รถติดก็ทุกข์แต่ถ้าบอกเออโชคดีที่ได้ออกมาข้างนอกรถติดเป็นเรื่องธรรมดามันก็สุขบูตได้ restart ได้นะครับแบตเตอรี่ก็ยังโอเคเลยนะครับตรงนี้นะ ยังโชว์อยู่นะ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วแบตเตอรี่เสื่อมอ่าตอนแรกผม คิดว่าพัดลมระบายความร้อนมันไม่หมุนนะมันหมุนอยู่นะครับแต่มันหมุนหมุนหยุดหยุดหมุนเป็นช่วงๆนะอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวประกอบอันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ ASUS นะรุ่นนี้เป็นยังไงแล้วก็แบตเตอรี่มันไม่เหมือนกับของยี่ห้อบางยี่ห้อนะครับมันฝังไว้ภายในนะแล้วก็รู้วิธีการถอดแล้วก็วิธีการเปลี่ยนดูรุ่นสั่งรุ่นให้ตรงนะครับเดี๋ยวนี้มันง่ายอย่างที่เราว่าอย่างที่เพื่อนๆก็รู้อะไรนะครับว่าเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปอย่างผมสั่ง eBay ก็ในบ้านเราไม่มีนะครับก็สั่งนู่นเลยปตทเอ้ยตปท <laughs> ครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ